โอ้สาวสีทักทายทุกคนแน่ เฮ็ดหยังวะมื้อนี้วะ
สาวสีโซฝีมือตำบักหุ่ง
ฮะ
โซฝีมือตำบักหุ่ง
เอง
สุแขก VIP
สิเปิดร้านเด้อครับบัดนี้โอ้ร้านสาวสี
ตำบักหุ่งก็อยากขายลูกก็ต้องเลี้ยง
ลูกติด <laughs> โอ้ลูก <laughs> ขาไปเล่นแต่ติ๊บของแม่เพิ่นแล้วเพิ่น
ลิปสติก
เออ
โอ้ยสติกอิหยังเนาะ
อัน
ย่านสาวสีเหยียดเว้าบ่
ลูกสาวสีบ่นี่
ลูกติด
ลูกติด
ลูกติดข้างบ้าน
ลูกติดข้างบ้าน <laughs> มาเล่นบ้าน
ถ้าเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงก็จะมีลูกอีสามาเกิดได้บัดนี้พี่น้อง
เออแม่นบ่ผู้เฒ่าวางซั่นบ่ตะเก่า
วางซั่นล่ะ
มีอีสา โอ้ร้านบ่าวยาวสาวสีอยู่ไสอยู่ไสนี่
อยู่ปากทางมันสังน้อยนะจ้า
อำเภอหยังอำเภอหยัง
อำเภอทุ่งฝนเส้นน้องเมฆบันดุง
จังหวัดอุดรธานี โอ้แวะมากินมาชิมเด้อบ่าวยาวกับสาวสีสิเปิด
เอ้ยพาเพิ่นไปเบิ่งกันทอดหมูกรอบเนี่ย
บ่าวยาวสาวสีก็สิเปิดร้านตำบักหุ่งร้านหมูกรอบทอดไก่แล้วก็สิเฮ็ดร้านยำนำโอ้ยำสาวสีสุดเด็ด เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพาไปเบิ่งหมูกรอบบ่าวยาวเฮ็ด หมูกรอบขายครับมัน พวกมินิมอล แดดนั่นจังหน่อย นี่หมูกรอบทอดรอบแรกเด้นี่ทอดรอบแรกรอบสองก็สิงามกินกับตำบักหุ่ง นี่ร้านครัวน้อยสาวสี ร้านน้อยสาวสี ไปเบิ่งพาเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านครับ โอ้แดด โอ้ยหมองอยู่พี่น้องร้านแดดซอง โอ้ ไข่ ไก่ทอดหมูกรอบโอ้ ไปเฮ็ดเองนี่ครับนี่มันก็เป็นเอกลักษณ์ของไผของมันตัวจะไป <laughs> ที่แรกบ่าวยาวว่าสิสั่งไง เรียกบ่าวยาวว่าสิสั่งไป ไว้นิ้วไว้หยังนี่ล่ะโอ้ผมสีเราเลยเป็นเอกลักษณ์ดีกว่าคุณน่ะโอ้ ไก่ทอดหมูกรอบนู่น ไปบ่คือไผตัว อันนี้ว่าร้านตำบักหุ่งสาวสีบ่ทันได้เป็นมื้อนี้มื้อที่สองแล้วแต่ก็ บ่ทันได้เป็นรูปร่าง จากพ่อปานใดเพราะว่า บ่ทันได้เข้าที่เข้าทางเนาะกำลังหาสูตรหาแกะสูตรให้มันเป็นของเจ้าของให้มันเป็น สูตรของเจ้าของเนาะ นี่ค่อยสิแซ่บ โอ้
มีแขกก็นั่งทานกินพร้อม
มีแขก VIP VIP บอกโอ้มานั่งถูมือดิ แขก VIP มา บ่ายโมง มาแล้ว โอ้
ว้าว ปะโถ ปะโถ บ่าวยาว บ่าวยาวหมูกรอบเด้ เบิ่งบ่าวยาวสิทอดไก่บัดนี้
แดดฮ้อน โอ้ย มื้อหน้าเฮ็ดแนวบังแดดอยู่
ทอดไก่ให้สาวสีกินกับตำบักหุ่ง
ไอ้ละ 10 บาท
แต่เส้นได้บัดนี้ละจักบาท
เส้นอันละ 20
เส้นคือแพงเด้อ
ไว้ ก็ซื้อเลขเส้นเขาเจ้าก็ยังแพงเนาะ
คือจังอันบ่าวยาวเซ็นเลขเพิ่นว่าหั่นบ่
มีตัว บ่ถือนี่หาเงินจ่ายค่าเลขละ
ว่าสิมันทอดลอตเตอรี่กินอยู่พี่น้อง ซื้อไป 100 ซื้อลอตเตอรี่ตั้งว่าสี่ใบ บ่ถืกจักใบ ฮอดแต่บ่ใกล้ เพิ่นน่ะ
กดลวก
ป๊าด บ่าวยาวทอดไก่แล้วแล้วบัดนี้ มึงดู
เอ้ย เบิ่งดู ครับบ่มื้อนี้
ทอดไก่ ทอดหมูกรอบบ่าวยาว ปะโถ เดี๋ยวเจอตำบักหุ่งสาวสี
อยากเจออยู่
ทอดตำบักหุ่งทอดไก่แล้วบัดนี้พี่น้อง ไปเบิ่งตำบักหุ่งสาวสีบัดนี้
มาแล้ว ที่สาวสีบาดนี้ โอ้ คือยืนหน้าครกคือเถอะวะ
มันเป็นพืชอีหยังวะ
แม่ม
ส้มตำสาวสีจ้า
อย่าใส่หลายเด้อ
เป็นหยัง
มันสิหวานดิ น้ำตาล
น้ำตาลเนาะ
โอ้ย เร็วนะ ลูกค้าท่าโดน
รอก่อนนะจ้า ของมันแซ่บกว่าต้องตาใส่ไม่ได้แน่
เออ โอ้ เสียงครกไม่ดังก้งลงก้งลงคือเหรอวะ
ได้การบ่ ได้การบ่
เสียงคืออยู่ดิ เสียงคืออยู่ดิ
เสียงเขาท่าอยู่ รสชาติสั่งมันบ่
เอาเสียงไว้ก่อนล่ะเฮา
เออ เสียงไว้ก่อน
เสียงก้งลงก้งลงก้งลงนี่สวยคักแหละ ฟังโลด
คือเสียงบักกะโลงกล้วยเด้อ
แม่ค้าทางใดอันตำมันบักหุ่งก้งลงก้งลงก้งลงนี่แซ่บโลดแหล้ว กันเสียงขูดโคกกันกวาดกวาดกวาดนั่นเออก็คือตัว
แม่ว่า ลองมึงจ้า
อันนี้บ่ทันได้เป็นทางการพ่อปานใด
ไม่คือหลุย
แบบเน่าโอ้ เอาตัวไปว่างไว้จังซั่น มัน
ซาเซียน บ่ได้แนวทางขยะมาเนาะ น้ำกันมาใหญ่ใหญ่ มันใหญ่สุดดอก
ปาดกินบักนาว
น้ำบ่ไหล
กินบักนาวหอมหุ่นๆอยู่
เดี๋ยวพี่ที่เด็ดอยู่พี่
โอ้
พี่น้องที่เด็ดมีตรงนี้
โอ้น้ำปลาแดกคือกินจนจะแซ่บแต่ว่า
กินแบบหอมฟุ้งอ่ะ
เอ๊ะกินหอมคัก
ป้ากินปลาแดกพี่น้อง ดีหลังย่อ
คักคักคักเร็วเร็วเร็วเห็นเร็วเห็นปั๊บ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 เร็ว จังสิ เด้เราสิมาเอาหมูกรอบ
พักไว้ก็ได้
อยู่ในช่วงทดลองฝีมือ โอ้ คือสีหลายแถบัด หลายโพดเด้น่ะ
โอ้ยันไปยิ้มเนาะ
ตอนหมกฮูไหม โอ้ ดังจั่ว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 เถอะวะ
เนาะ
เราบ่ได้เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซั่นบ่แซ่บ
บ่ ไม่ได้เห็นสิบ่ ปลาน้ำได้แต่พี่น้อง
โอ้เว้ยร้านไก่ทอดหมูกรอบเบาเหย้า เออโอ้
คลิปนี้คลิปนั้น
ใกล้สิเบิดแล้ว
เป็นว่า
ไปเบิ่งดูบาดนี้เทมาดู ว่าถ้าได้เป็นทางการเพราะบันไดเดี๋ยวเป็นทางการในไทยอีกเที่ยนึง บาดตัว สีสัน กูซิมโดนให้กันซิมโดนมาแซ่บดิแม่ค้าซิมโดนปะนี่ตะเกา หามซิมโดน
สิมาเปิด
แหมเพิ่มน้ำปลา
นี่แม่มึงเนี่ย คือแม่
ทั่วบัด เนาะมีหอดการพริกจ่วยพริกจานใส่เนาะ
เหลือเนาะ
เนาะเบิ่งไกลๆดูเบิ่งไกลๆดู ทั่ว โอ้น้ำลายแตกน้ำลายแตกพี่น้อง เฮ้ย สดคำยังไงพี่น้องมึงดูบัดมาบัด ไทย ไทย ไทยเบิ่งบัด เฮ้ย สอน ว่าซั่น จุด สีสันของพี่น้อง
น้ำลายไหล
มาให้เรากูสิโดนอีหยังสักตัวอะไร
เป็นได้ไหน
ในการ ในการ
น้ำแข็งกับบ่มีบ่
ผ่านคงนี่ผ่าน
เอาน้ำแข็งมานำแน่ น้ำแข็ง
ขอบคุณได้ก็จ้า
เอาบายบายพี่น้อง บายบายพี่น้องมานี่ คุณทีมงาน ผู้สาวมาขายไก่ซอย
มีแนวอยู่ในปากครับ บอกผู้สาวว่า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวยาวกับสาวสีนะเด้อพี่น้องเด้อ
บายบาย บายบาย ไปนี่
บาย ร้านเป็นทางการ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกเดือนหนึ่ง บาย